Here we go.
แบบฝึกที่ 9 วิ่งซอยเท้าซิกแซกผ่านกรวย และขึ้นลงบันได วิธีฝึกปฏิบัติ ลักษณะการวิ่งที่ 1 คือการวิ่งผ่านกรวย 1. วางกรวยบนพื้นยูโดจำนวน 5 แถวแถวละ 5 กรวย ระยะห่างระหว่างกรวยประมาณ 1 เมตร หรือตามความเหมาะสมของพื้นเบาะที่ใช้ฝึก 2. กรณีที่มีผู้ฝึกจำนวนมาก ครูกีฬาควรแบ่งกลุ่มผู้ฝึกออกเป็นกลุ่มๆ กลุ่มละเท่าๆกัน ตามความเหมาะสมของจำนวนผู้ฝึก และทำการฝึกลักษณะเดียวกัน ซึ่งการพักเซตก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนกลุ่มที่ครูกีฬาแบ่งไว้นั่นเอง 3. ยืนในท่าตรง แยกขาห่างจากกันพอประมาณ โน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย จากนั้นให้ซอยเท้าอยู่กับที่ก่อนจะออกตัววิ่งตามเสียงสัญญาณที่ครูกีฬาส่งออกไป หรือให้ผู้ฝึกแต่ละกลุ่มส่งสัญญาณกันเองให้กลุ่ม เริ่มออกตัว 4. วิ่งซอยเท้าไปด้านหน้าอย่างรวดเร็วในลักษณะซิกแซกผ่านกรวยที่ตั้งไว้จนกว่าจะถึงเส้นชัยที่กำหนดไว้ข้างหน้าหรือตามความยาวของพื้นเบาะยูโดก็ได้ เมื่อถึงเส้นชัยที่กำหนดให้หยุดพักและให้อีกกลุ่มหนึ่งวิ่งออกตัวตามมายังเส้นชัยจนครบจำนวนกลุ่มที่แบ่งไว้ปกติแล้วกลุ่มที่แบ่งไว้ไม่ควรจะเกิน5กลุ่มเพราะถ้าเกินจากนี้เวลาในการพักจะไม่สมดุลกับเวลาในการฝึกความเร็วในแต่ละครั้ง และ 5. ควรฝึกปฏิบัติเทคนิคนี้ประมาณ 5-7 รอบก็เพียงพอแล้วหรือฝึกตามเวลาและรายการฝึกในวันนั้นๆที่ครูกีฬาได้เขียนแผนไว้ตามความเหมาะสมและอาจจะสลับกับการวิ่งผ่านกรวยในเทคนิคอื่นๆอีกก็ได้เช่นกัน การวิ่งในลักษณะที่2ก็คือการวิ่งขึ้นลงบันได การวิ่งวิธีนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อครูกีฬาประเมินแล้วว่าผู้ฝึกมีความชำนาญในการฝึกในลักษณะพื้นราบหรือบนพื้นยูโด และมีความพร้อมที่จะฝึกทักษะที่ยากขึ้นกว่าเดิมเพื่อเพิ่มความแข็งแรงความเร็วในการเปลี่ยนทิศทางของผู้ฝึก บันไดที่ใช้ฝึกควรจะมีความกว้างและความสูงพอสมควรเพื่อสามารถใช้ฝึกกับกลุ่มผู้ฝึกจำนวนมากได้อย่างเหมาะสมและเพียงพอโดยครูกีฬาควรจะแบ่งกลุ่มผู้ฝึกออกเป็นกลุ่มๆกลุ่มละเท่าๆกันตามความเหมาะสมของจำนวนผู้ฝึก จากนั้นให้ผู้ฝึกวิ่งในแนวราบก่อนประมาณ 10-15 เมตรแล้วตามด้วยการวิ่งขึ้นบันไดทันทีและให้ซอยเท้าถี่เพื่อความเร็วในการใช้เท้าเมื่อถึงบันไดขั้นสุดท้ายให้พัก ก่อนจะปล่อยให้กลุ่มต่อไปวิ่งในลักษณะเดียวกันขึ้นมาอีกจนครบทุกกลุ่ม แล้วจึงเริ่มให้ผู้กลุ่มแรก วิ่งซอยเท้าในลักษณะวิ่งลงบันได กลับไปยังจุดเริ่มต้น อีกครั้งหนึ่ง ทำลักษณะเดียวกันจนครบทุกกลุ่มและปฏิบัติซ้ำจนครบ5รอบถือว่าเพียงพอแล้วสำหรับการฝึกแต่ละครั้ง ในกรณีที่ผู้ฝึกมีความชำนาญสูงขึ้นอาจจะใช้การฝึกผสมผสานกับ การ ตั้งกรวยวิ่งซอยเท้าซิกแซกบนพื้นกับการวิ่งขึ้นบันไดไปพร้อมๆกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการประเมินความพร้อมของครูกีฬาที่มีต่อความแข็งแรงและความเร็วของผู้ฝึกด้วยเช่นกัน